วันนี้น้องพอกับแม่มารดน้ำทุเรียนครับ ปิดเทอมแล้วครับ เออ น้อง กลางคืนเนี่ย แมงพลัดเนี่ยมัน มันเนี่ยจะออกมา มันจะออกมา สู่โลกภายนอก อืมแล้วและจะอาศัยอยู่บนบก จากนั้นลูกที่ฟักของมันงั้น ก็เริ่มตกโตขึ้น แล้วแล้วมาอยู่กับมา แล้วมาอยู่โลกภายนอก
มันก็ขึ้นมาจากดินเนี่ยลูกเห็นไหม
มันก็ขึ้นกับมาจากดินเหรอแม่
มีดินติดหัวเห็นไหมที่มันลงไปฟักไข่อยู่ใต้ดินน่ะ
เห็นค่ะแม่
พอมันไข่เสร็จมันก็ จากไข่ก็เป็นตัว ก็ขึ้นมาอยู่มากัดกินใบ ใบไม้ต่างๆนะครับ น้องพอมาดูตัวนี้มาลูกมันนี่นี่นี่ครับ
ครับแม่ค่ะแม่
กำลังกินเลยเนี่ยดูนี่นี่
ไหน กำลังกินใบไม้ของเราอยู่
อันนี้เป็นแมงพลัดตัวเล็กนะครับตัวใหญ่ยังไม่ขึ้น
แม่มันมันมาใส่มันมันแม่มันมีมีแมงพลัดอีกตัว
ครับครับ มานี่มา
ไฟฉายหนูมันโดนแมงพลัดอ่ะ
อ่ามันเห็นแสงไฟมันก็เข้ามานู่นดูบนยอดสูงสูงนู่นต้นส้มโน่นเต็มไปหมดเลย
โอ้โหเต็มไปหมดเลยเธอกลับไฟฉายน้องพอ
เดี๋ยวนะ จะให้ดูนะครับ
แม่เห็นไหมว่าเห็นไว้ว่ามันจะเข้าสู่ ตรงจุดที่มัน ที่มันเป็นต้นกำเนิดของแสงสว่างใช่ไหมแม่
อ่ามันเห็นแสงไฟมันก็บินเข้ามาเนี่ยลูกเหมือนแมงเม่าอะไรนั่นเห็นไหมลูกน้องพอมาดูนี่สองตัวนี้กำลังไต่ครับ
เห็นค่ะแม่
โน่น นี่
นั่นเหรอ
ใบมะเขือหรือส้มเขียวหวานเนี่ยมันจะชอบกินใบมะม่วงใบมะขามก็อยู่
ครับ แม่รู้ไหมว่าว่าว่าแมง
นี่ครับน้องพอเห็นยังตัวนี้ลูก
เออแม่แม่เห็นไหมว่าแปรงพัดอ่ะ
นี่ไงครับ
มันสำคัญมาก แม่ครับ
อ๋อนี่น้องพอดูดูตัวนั้นน่ะ มีอีกไหมเนี่ยมันเห็นแสงที่โทรศัพท์เรามันก็บินเข้ามาครับนี่
นั่นเหรอแม่
นี่ตัวนี้มีดินติดหัวอยู่เลยครับ
แม่รู้ไหมว่าแมงพัดเนี่ยมัน